ยายจะมาเล่าเรื่องกับข้าวใต้นะ ที่มันหายหายไปแล้วล่ะ ไม่ค่อยมีไปตามงานไหนก็ไม่ค่อยมีไม่ค่อยเจอ แต่ข้าวตัวนี้อร่อยนะ อร่อยทีเดียวเลย ยายน่ะ บ้านยายครอบครัวยายอะทำกินกันบ่อย แต่ครอบครัวอื่นก็มีนะ แต่ว่าเราไม่ค่อยเห็น แต่ตามไปตามงานต่างๆก็ไม่มีนะ ยังอยากกินเลย แต่ถ้ายายไปยายไปช่วยเขาในพี่ๆน้องๆนะยายก็จะทำประจำ แล้วก็เป็นอะไรที่ คนชอบกันอะ คนชอบกัน แต่มันเป็นกับข้าวโบราณนะ มันไม่อร่อยมั้ง คนก็เลยไม่ค่อยทำนิยมทำเรื่องมันยากตรงที่เวลาเรานั่งปั้นไง เพราะมันปั้นเท่าๆลูกหัวแม่มือ ปั้นคล้ายๆขนมเม็ดขนุนนะ แต่เป็นอาหารคาว เครื่องที่ผสมอะ ก็มีเครื่องแกงกะทิอะ มีพริกแห้ง แต่ภาคใต้เขาจะใส่ทั้งพริกสดพริกแห้งนะ มีพริกแห้ง แล้วก็ขมิ้น ตะไคร้ ข่า ผิวมะกรูด หอมกระเทียม ตำให้แหลกเลย ตำให้แหลก แล้วก็ใส่กะปินิดนึง เครื่องแกงภาคใต้นะ จะละเอียดยิบเลยนะ ตำจนจำจนละเอียดเลย ถึงจะใส่กะปิ แล้วถ้าบ้านไหนที่ว่าลูกสาวบ้านไหน ที่ว่าตำเครื่องแกงไม่ละเอียดนะ เขาจะบอกว่าหาผัวยาก ตำพริกแกงยังไงยังเล่นใบอยู่เลย คือยังมีดอกเศษพริกอะไรประมาณนี้ยังอยู่เลย พอเราได้เครื่องแกงมาแล้วใช่ไหม เราก็เอามะพร้าวทึนทึก แล้วก็แป้งข้าวเจ้า มะพร้าวทึนทึกนี่คือต้องขูดมือนะ ให้มันแหลกๆละเอียดอะ ขูดมือขูดกระต่ายสมัยเก่าอะ ตัวเนื้อมะพร้าวมันจะละเอียดใช่ไหม มันจะเป็นฝอยเล็กๆ มันไม่เหมือน คล้ายๆขูดกับเครื่องนั่นแหละ แล้วก็แป้งข้าวเจ้า ไม่ผสมแป้งอื่นเลยนะ แป้งข้าวเจ้า น้ำปูนใส่นิดหน่อย แล้วก็เอามานวด เอามานวดเข้ากันหมดเลยนะ เอามานวดกับพริกแกงกะทิ แป้งข้าวเจ้านวดกัน แป้งข้าวเจ้าก็เรานวดเราผสมแล้วให้มันให้มันปั้นก้อนได้อะ นวด อ๋อ แล้วมีอีกอย่างนึงคือกุ้งแห้ง กุ้งแห้งนี่ต้องตำให้ละเอียดนะ ต้องตำให้ละเอียดเลย แล้วก็เอามาใส่กับเครื่องแป้งเครื่องแกงกะทิ อ่า มะพร้าวเนี่ยที่เราที่เรานวดไว้อะ แล้วก็นวดต่อไปจนเหนียวจนจนว่าเราสามารถปั้นก้อนได้ คือถ้ามันหนืดก็เติมน้ำได้ ถ้ามันเหลวก็เติมแป้งเติมมะพร้าวได้ประมาณเนี้ย พอเสร็จแล้วก็ไปวอร์มกระทะกับน้ำมันให้มันอุ่น ถ้าใครชอบกรอบมากๆก็ใส่น้ำปูนใส่เยอะหน่อยก็ได้นะ ถ้าใครไม่ชอบกรอบมากชอบกินแบบนุ่มๆก็ไม่ต้องใส่น้ำปูนใส่ก็ได้ แล้วก็ปั้นกลมๆแล้วก็ทอด ทอดเป็นลูกกลมๆเขาเลยเรียกลูกกลมไง รสชาติก็เหมือนกับ ห่อหมกทอด ประมาณนี้ แล้วก็เอามากินกับอะไร ก็แก้มพวกใบชะพลูสมัยก่อนนะ มีใบอะไรก็กินกับใบอันนั้นอ่ะ ผักเครื่องเคียงแล้วก็พริกทอด ประมาณนี้เลยใครชอบกระเทียมก็กินกับกระเทียม จะกินเป็นกับแกล้มก็ได้ จะกินเป็นกับข้าวสวยร้อนๆก็ได้ อร่อยมากนะลูกกลมอ่ะ เป็นกับข้าวที่ หากินยากในสมัยนี้ หากินยาก ลองไปทำกันดูนะ คนใต้เนี่ยน่าจะน่าจะยังมีคนพอรู้วิธีการทอดลูกกลมเนี่ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมะพร้าวคั่วเครื่องแกง มะพร้าวคั่วเครื่องแกงก็ไม่ค่อยมีแล้วล่ะ แต่ยายยังทำกินอยู่ ก็ใช้เครื่องแกงกะทินี่แหละเหมือนเดิม เครื่องแกงคั่วแหละเหมือนเดิม ผัดเครื่องแกงให้หอมเลยนะ ใส่น้ำเล็กน้อยผัดเครื่องแกงให้หอมเลย และเสร็จแล้วก็เอามะพร้าวเนี่ย มะพร้าวที่เราขูดด้วยมือเป็นมะพร้าวทึนทึกแล้วถ้ามะพร้าวห้าวๆก็ไม่อร่อย ผัดไป ผัดไปเรื่อยๆเลย จนมันแห้ง จนมันแห้งเลย ใครชอบพริกไทยก็ใส่พริกไทยว่างั้นเลย ชอบรสชาติไหนก็เติมเอา ผัดจนแห้งอ่ะ จนว่ามันร่วนเขาเรียกว่ามันร่วนนะ แล้วก็ซอยซอยใบมะกรูดลงไป แล้วก็เอาพริกสดใส่ พริกสดนะโรยลงไป พริกทอดโรยลงไป แล้วก็ตักใส่จานกินกับข้าวร้อนๆ หรือใครจะห่อใบชะพลูห่อผักก็ได้อร่อยนะ เนี่ยกับข้าวสองอย่างเนี่ย ยายคิดว่ากำลังจะหายไปกับข้าวภาคใต้อะ มันน่าจะมีใครอนุรักษ์เอาไว้นะ เผอิญยายนี่ยังเดินไม่ค่อยถนัดยังไปไหนมาไหนไม่ค่อยได้ยังใช้ชีวิตอยู่แต่ในบ้านไง ถ้ายายสามารถที่จะเดินไปไหนมาไหนได้นะ ยายจะไปซื้ออุปกรณ์แล้วก็มาทำ มาทำให้ดูรออีกสักแป๊บนะ ยอรายรอยายแข็งแรงกว่านี้ และยายจะมาทำกับข้าวใต้ให้ดู กับข้าวใต้โบราณนะ ที่กำลังจะหายไป ที่คนรุ่นหลังอาจจะไม่รู้จัก มีหลายอย่างเลยนะ ที่มันหายไปอ่ะ ที่มันหายไปเลย เสียดายนะ ยายไป ยายไปเยอะนะ ไปหลายที่ก็ไม่เห็นนะลูกกลมเนี่ย น้อยที่จะได้กินแหละ กับมะพร้าวคั่วเครื่องแกงนี่นะ อ่ะ ถ้าใครชอบกุ้งแห้งไข่ปลาย่างก็ใส่ลงไปได้ในมะพร้าวคั่วนะ ใครชอบกุ้งแห้งทอดกรอบๆแล้วโรยลงไป ใครชอบปลาแห้งทอดกรอบๆแล้วก็โรยลงไป อร่อย ถ้าใครได้กินแล้วจะติดใจ ลูกกลมกับ มะพร้าวคั่วพริกแกงเนี่ย ถ้าใครที่ยังพอทำเป็นนะช่วยอนุรักษ์กันเถอะ กับข้าวสองอย่างเนี่ย น้อยแล้วที่คนจะรู้จัก คนจะรู้จักไปกับข้าวสมัยใหม่เลยใต้แท้ๆมันจะหายไปเยอะเลยนะ มีหลายแกงเลยที่หายไปอ่ะที่ยายเห็นน่ะ หลายแกงเลยแกงใต้ที่หายไปอ่ะ อย่างแกงน้ำเคยหัวปลานี่ก็น้อยแล้วที่จะได้กินอ่ะ แล้วการทำหัวปลาเป็นพวงแฝนไว้เพราะเดี๋ยวนี้เขาซื้อปลามาทำทีละตัวสองตัวใช่ไหม เขาไม่ได้ขุดเขาไม่เขาไม่ได้ไปวิทบ่อ มีบ่อดักปลาตามในพลุเมื่อก่อนควนเคลงนะตระกูลของยายนี่เป็น เป็นตระกูลที่อยู่ในควนเคลงอยู่ในควนเคลงเลย แล้วแล้วมีบ่อเยอะมีบ่อดักปลาเยอะในพลุควนเคลงอ่ะ พอน้ำแห้งลุงก็จะวิทพอวิทแล้วก็จะทำมีกะปิปลา มีหัวปลาร้อยพวงก็หัวปลาพวกปลาช่อนอะไรพวกเนี้ยพอทำเสร็จแล้วตัวก็มาทำเป็นริ้วๆทำปลาเค็ม เก็บไว้กินเวลาหน้าแล้งๆเวลาอดๆอ่ะ แล้วก็แล้วก็หัวปลาแห้งก็แฝนไว้นะตากให้แห้งแล้วก็เอามาแฝนไว้ เขาเรียกทำผลาผลาทำพลาวายเอาปลา มีเคยมีเกลือมีปลาอะไรไงตั้งไว้บนพลา อ่าตั้งไว้บนหิ้งอ่ะคล้ายๆหิ้งอยู่บนเตาอ่ะ เกลือ เกลือทะเลนี่เวลาตั้งไว้ตามพื้นเลยมันจะชื้นใช่ไหมเขาก็เลยเอาตั้งไว้บนหิ้งนั่นแหละ แล้วก็หัวปลาร้อยพวงหัวปลาช่อนร้อยพวงอ่ะเอามาแกงน้ำเคยอร่อยมากนะยายจำได้อร่อยอร่อยจริงๆแล้วตัวยายเองก็ถ้าอยากจะกินก็ยายอยู่ทะเลแล้วไงยายไม่ได้อยู่น้ำจืดแล้วมั้ย ยายก็จะมีหัวปลาและตัดแฝนไว้ยังก็ยายก็ยังแกงกินอยู่นะเพราะฉะนั้นแกงใต้โบราณอ่ะ มันไม่ได้ใส่อะไรเยอะแยะมากมายเลยนะแล้วเครื่องปรุงก็ไม่ได้อะไรมากมาย แต่ก็อร่อยนะยายว่าเดี๋ยวนี้มันมีส่วนผสมที่เยอะมากเลยจน จนบางแกงมันเพี้ยนไปเลยเพี้ยนไปกินแล้วติดออกหวานหมดเลย แกงใต้จริงๆนะ แทบจะไม่มีน้ำตาลนะสมัยก่อนแทบจะไม่มีน้ำตาลเลยแต่มาสมัยนี้รสชาติเดียวกันหมด คือฝาเขียวซีอิ๊วขาวซอสหอยนางรมชูรสน้ำตาลผงปรุงรส มันเลยเราไปที่ไหนแล้วมันไม่มีรสชาติที่แตกต่างกันเลยไงเป็นอาหารที่รสชาติเดียวกันหมดทุกที่เลย ไปที่ไหนผัดผักก็รสชาติเดียวกันแกงอะไรก็รสชาติเดียวกันเป็นอะไรที่รสชาติเดียวกันเพราะอะไรเพราะว่าพวกซอสต่างๆที่มันปรุงอ่ะ มันใช่เหมือนกันไง มันใช่เหมือนกันซอสเออซอสโน่นซอสนี่ซอสนั่นซอสเหมือนกันหมด สมัยก่อนเขาใช้รสมือจริงๆชูรสไม่มี น้ำปลาอะไรก็ไม่มีหรอกสมัยยายน้ำปลามีน้อยเขาก็ใช้เกลือใช้เกลือทำกับข้าวนะ น้ำตาลก็เป็นน้ำตาลแว่นน้ำตาลอ้อยประมาณเนี้ยน้ำตาลทรายก็ยังมีน้อยเพราะฉะนั้นรสชาติอาหารสมัยก่อนกับสมัยนี้มันต่างกัน ถ้าคนรุ่นรุ่นโบราณอย่างยายอ่ะ ยังชอบกินรสชาติเก่าๆ แกงน้ำเคยเอ่ยแกงพุงปลาเอ่ยลูกกลมเอ่ยมะพร้าวคั่วพริกแกงเอ่ย ก็คือยังติดรสชาติเก่าๆมานะไอ้แกงไตปลาสารพัดผักนี่คือมันไม่ใช่ สำหรับยายนะคือมันไม่ใช่แล้วมันเพิ่งมีมันไม่ได้มีมาแต่โบราณโบราณเลยมันเพิ่งมียืนยันได้ลองไปสาวดู แกงไตปลาเก่าๆนะแกงน้ำเคยเก่าๆนะ ว่าเขามีอะไรใส่มาบ้าง ผักต่างๆที่มาเพิ่งมาในไม่กี่ปีนี้นะไม่กี่สิบปีนี้นะที่ผักเพิ่งมา ทีแรกมาเริ่มแรกเลยนะจะมี จะมีมัน ภาคใต้จะมีแกงอยู่แกงหนึ่งคือแกงแกงพริกแกงคั่วใส่มัน ใส่มันบ้านยายอ่ะมันเทศมันหวานนี่เขาเรียกมันหลานะ อ่ะ แกงกับกระดูกหมูหรือแกงกับปลาแกงอะไรก็แล้วแต่มีอะไร ก็เอามาแกงนั่นคือแกงมัน ก็แกงสไตล์เดียวคล้ายๆแกงไตปลาแต่ไม่ได้ใส่ไตปลาเป็นแกงเคี่ยวพริกแกงเลยรสชาติเผ็ดร้อนเลย รสชาติเผ็ดร้อนเลยใส่มัน แล้วใส่มันนี่กินกับมือแล้วนวดมันนะอร่อยมาก อร่อยมาก แวะมาละนองนะถ้าผ่านละนองแล้วแวะมาแล้วมากินแกงใต้เดิมๆแกงโบราณเดิมๆ ที่ยังอร่อยนะแล้วพริกแกงละเอียดยิบ พริกแกงใต้ถ้าไม่ละเอียดคือไม่ใช่อ่ะ พ่อแม่จะสอนเรามาแต่ดั้งแต่เดิมเลยว่าให้ตำพริกให้แหลกเลย ไม่ให้กลางใบไม่ให้มีเม็ดพริกสักเม็ดหนึ่งเลย ตำให้ละเอียดขนาดนั้นเลยนะแล้วก็ต้องตำเสียงดังด้วยถ้าเดี๋ยวถ้าตำไม่เสียงดังเดี๋ยวหาแฟนไม่ได้คือจะต้องตำจะต้องตำพริกให้เสียงดังๆแล้วถ้ารุ่นยายถ้าใครหุงข้าวไม่เป็นทำกับข้าวไม่เป็นรับรองไม่มีใครเอาจริงๆนะ เพราะฉะนั้น ยายจะพยายามสรรหาสูตรโบราณ กับข้าวโบราณมาเล่าให้ฟังเรื่อยๆมาเล่าให้ฟังเรื่อยๆนะ ยายยายกลัวมันจะหายไปไงแล้วทีนี้เด็กๆรุ่นหลังเนี่ยก็ จะกินแกงใต้แปลงร่างสมัยใหม่แล้วก็จะเป็นรสชาติเดิมๆที่ใส่ ที่ใส่เหมือนกันหมดเลย ที่ใส่เหมือนกันหมดเลยเป็นรสชาติเดียวกันเลย อย่างผัดกะเพราสมัยก่อนไม่มีโน่นนี่นั่นล่ะมีเกลือ มีกระเทียมมีพริกมีเกลือ ชูลงชูรสไม่มี มีกระเทียมเจียวอะไรมี แต่มันอร่อยตรงที่เขาผัดเนื้อได้ที่ไง มันหอมกลิ่นกระทะ แล้วก็หอมใบกะเพราสดๆอร่อย ถ้าแวะมาละนองแวะมาหายายนะยายจะทำกับข้าวบ้านๆเดิมๆให้กิน รับรองยายเปิดร้านอาหารมาสามสิบปี ยายทำได้ทุกเมนู ไม่ว่าจะเป็นอาหารอีสานไม่ว่าจะเป็นอาหารใต้หรืออาหารภาคกลางถ้าแวะผ่านมาละนองแล้วแวะมาหายายนะ ยายจะทำกับข้าวให้กินวันนี้ก็มาบ่นและมาเล่าแค่นี้ ช่วยกดหัวแม่โป้ง แล้วก็กดติดตามให้ยายด้วยนะ จะได้ฟังยายมาบ่นเรื่อยๆ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อ๋อ วันนี้วันเที่ยวนะ ขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็เดินทางไปไหนมาไหนให้ปลอดภัย ให้ปลอดภัยนะ ยายเห็นในข่าวรถตู้ชน ชนอะไร ชนอะไรไม่รู้ ตายตั้งสิบเอ็ดคน เหลือน้องผู้ชายอยู่แค่คนเดียวเห็นแล้วหดหู่นะ เดินทางไปไหนมาไหนอย่าประมาทดูแลตัวเองกันให้ดีๆ ขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพโดยปลอดภัย แล้วก็โชคดีมีความสุขในปีใหม่นี้นะ รวยๆ ปังๆ ซินเจียยู่อี่ ซินนี้ฮวดไช้ กันทุกๆคนเลย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย